อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกจะตามไปดู ตามไปดูคุณลุงว่าจะเอาไอ้อลังการ โอ้ย คุณลุงระวัง ต้นเครือเถา เอ้ย ไม่ใช่ ต้นพะยูงหักค่ะคุณลุง เพราะว่าเครือมันคลุมอยู่อะ ตายแล้ว ไปกิ่งหนึ่งเลย เสียดายจัง โอ้โห เพราะว่าคุณลุงไม่เห็นว่ามันอยู่บนกิ่งของพะยูงด้วยนะคะเนี่ย เสียดายจังเลย หักไปแล้วกิ่งหนึ่ง ไป ขึ้นไปสวยๆ งามๆ เด้อพะยูงเด้อ ดูสิเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นงานที่ยากเด้อพี่น้อง โอ้โห ต้นนี้ไม่โตเลย นี่ไม่ยอมโตเลย พะยูงต้นเล็กๆ เพราะว่ามัน โอ้ย เสียดายจังเลยอ่ะ กิ่งใหญ่ด้วยนะคะ เครือเถามันไปเกี่ยวอยู่ คุณลุงดึงมันก็หักเลย นั่นนะ โอ้ มันยังเชื่อมโยงกันอยู่ ต้องตัดตอนมันออกก่อน ต้องตัดออกจากต้นนี้ก่อน เพราะว่ามันใหญ่เกินไปคุณลุง ตัดเครือมันขาดปัดก่อนจั่งสิไปได้ มันเป็นคนละเครือ นี่นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกันคล้องกัน มันรุมมาตุ้มมานึ่งมาเนิด ภาษาบ้านเฮาเอิ้นคล้องกันมานึ่งมาเนิดเด้อพี่น้อง มันไม่ยอมให้ไป มันก็เกี่ยวกันไว้ <laughs> มันเกี่ยวเอาไว้ มันไม่ยอมให้ไป ต้องตัดตอนมันออกนะคะ เอ้ย เสียดายกิ่งพะยูงจังเลย คุณลุงต้องขนออกไป โอ้โห พื้นล่างก็ใช่ว่าจะเดินได้ง่ายๆ นะพี่น้องดู พื้นล่างมันก็มีแต่หญ้ารกเต็มไปหมดเลย มีแต่หญ้า มีแต่หนาม หญ้าก็ไมยราบ ไมยราบ หญ้าผีบอ หญ้าผีหมอบพี่น้อง ไมยราบละเพิ่นว่า แต่พวกเราเรียกว่าหญ้าผีหมอบ เพราะว่ามันมีหนาม มีหนามเยอะมากๆ เลยนะคะ จะเดินไปก็ถ้าไม่ใส่บูทก็ยากมากเลยนะคะ นู่น พอตัดออกจากซุ้มนี้แล้ว ซุ้มโน้นก็ไปเลยนะคะ ออกจากซุ้มนี้ไม่ใช่เอาไปง่ายๆ นะพี่น้องดูสิ มันใหญ่พี่น้อง มันซุ้มใหญ่ อู้ คุณลุงยังมีพลังเยอะ โอเค สู้ไปผู้เฒ่า เดี๋ยวเราจะหาวิธีการที่มันจะไม่ได้ยากขนาดนี้ในต่อๆ ไปนะคะ คงจะไม่ได้มีเครือเถาขึ้นมาเกาะอยู่ที่ต้นมะนาวแบบห้อยย้อยรุงรังมารุมมาตุ้มแบบนี้นะคะ ต่อไป เพราะว่าต้นมะนาวไม่มีแล้วหนึ่งละนะ แล้วก็มันคงจะมีเวลาที่จะเคลียร์พื้นที่ให้ได้ดีขึ้นอีกหนึ่งละนะคะ อย่างน้อย เพราะว่าถ้าไม่มีงานของป้าแล้วคุณลุงก็อาจจะไม่ยุ่งเท่าเดิม เพราะว่าคุณลุงต้องมาช่วยงานของป้าด้วย แล้วงานของป้านี่แหละมันเยอะนะคะ ทำตลอด ทำทุกวันนะคะ แล้วทีนี้คุณลุงก็ต้องไปช่วย อย่างน้อยไปขับรถพาไป แล้วก็ลงมือทำเองก็เยอะแยะนะคะ ทุกอย่างเลย ทำแบบนี้มานานหลายปี แต่ปีนี้คงจะซาซาลงบ้างสำหรับงานคุณลุง เนื่องจากว่ามันไม่มีงานของป้าแล้วนะคะ ทีนี้ป้าก็จะมีเวลาได้เดินดูสวน เดินเข้าสวนเยอะขึ้นนะคะ ถ้าเดินไหวเด้อ <laughs> ถ้าเดินไหว เพราะว่าป้าก็อายุเยอะชราขึ้นทุกวันเหมือนกัน มีความชราเกิดขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ นั่นนั่นนั่น คุณลุงก็ปัดเลยนะคะ กิ่งพยุงที่อยู่ข้างล่าง ทีนี้ก็ต้อง คุณลุงก็จะพิชิตต้นนี้ เนี่ย ต้นที่มันมีห้อยย้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องตัดหญ้าออกจากโคนต้น จากท่อก่อน ทีนี้ก็เห็นลำต้นชัดๆ เห็นโคนต้นชัดๆ แล้วก็ใช้มีดพร้านะคะ ไปตัดต้นมะนาวแห้งออก ว้าว วันนี้สนุกสำหรับป้าคนยืนถ่ายนะคะ ยืนพูด แต่ว่าเหนื่อยสำหรับคนทำนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ป้าทำช่วยไม่ได้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าป้าไม่สามารถตัดกิ่งไม้ช่วย แล้วก็ดึงพุ่มไม้หนาๆ หนักๆ แบบนี้ช่วยคุณลุงได้ ป้าก็ช่วยถ่ายคลิปไว้เป็นความทรงจำ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง สิ่งที่ป้าช่วยได้ก็คือช่วยกวาดหญ้า หอบหญ้า รดน้ำ แล้วก็นั่นแหละ ช่วยดูแล ช่วยกันว่าพื้นที่ตรงไหนเหมาะกับอะไรแบบเนี้ย อย่างเช่น อันนี้เอาไปกอง เอาไปกองกอง เราจะกองที่ไหนเราก็คุยกันนะคะ ว่าเรากองที่ไหนได้บ้าง เพราะว่าหนามนี้เราต้องทำลายทิ้งนะคะ เราเอาไว้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นต้นหนาม ต้นมะนาวนี่ก็คือมันมีหนามนะคะ เอาไว้ทำปุ๋ยก็ไม่ได้อันเนี้ย แล้วหญ้าไอ้ที่สำคัญนี่พี่น้อง พ่อใหญ่บอกว่าเป็นเครือขี้อ้นเพิ่นว่า ฟังแต่ซื่อก็เป็นตาซังนะพี่น้อง <laughs> ขี้อ้นว่าซั่น มันแพร่หลายพี่น้อง ที่ว่ามันเป็นตาซังคือมันแพร่หลายเห็นบ่ มันเป็นตาซังอีหลี มันแพร่กระจายได้ง่ายมาก มันมี ดูสิลูกของมันเยอะพี่น้องเอ้ย ป้าให้ดูใกล้ๆ ดู เนี่ย หมากของมันแบบนี้ หลายแฮง ถ้ามันร่วงลงมันก็แพร่กระจายไป มันก็ขยาย ดูสิคะพี่น้อง ดู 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 หมากขี้อ้นพี่น้อง ถ่ายรูปไว้ก่อน เบิ่ง พุ้นน่ะ มันดกมากเลยพี่น้อง มันดกมาก แล้วทีนี้พอมันแห้ง มันแพร่กระจายไป มันก็เกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ สิทีเนี้ย เกิดขึ้นเยอะเรื่อยๆ ก็แพร่ไปสิ มันนี่ก็ โอ้ย เนี่ย คุณลุงพิชิตลงได้อีกต้นหนึ่งแล้ว เครือชีอ้นนะคะ ที่ขึ้นมาห้อยมาย้อยอยู่ ว้าว อีตอนที่จะลากออกไปก็ลากยาก เพราะว่ามันมีท่อมะนาว มีตอของมะนาวที่เราตัดออกอยู่ มันก็พร้อมที่จะเกี่ยวเครือเถาไว้ ดึงเอาไว้ เกี่ยวเอาไว้ พี่น้อง มันเกี่ยว มันดึงไว้ มันก็ต้องใช้กำลังเหมือนกันนะคะ กว่าที่จะเอาต้นไม้แห้งที่เราตัดออกไปได้ ดู มันไม่ยอมให้ไปง่ายๆ ได้ ไอ้เครือชีอ้นนี่ มันไม่ยอมให้ไปง่ายๆ เลย เห็นไหม ต้นพะยูงป้าก็มีตั้งหลายต้นที่ยังไม่โต เพราะว่าโดนไอ้พวกนี้ปกคลุม อันนี้ก็ใช่ ต้นอยู่ตรงนั้นก็ใช่ แล้วก็อยู่ข้างๆ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ ไม่โตเลย คราวนี้แหละจะโตใช่ไหม คราวนี้เราจะโต เราจะโต โอ้โห เห็นไหม นี่ต้นหนึ่งที่ป้าว่า อันนี้เนาะ นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นหนึ่งอยู่ตรงโน้น ต้นเล็ก อ้าว สี่ถือว่าละนี่เด้ ป้าเปียก แล้วก็อยู่ตรงโน้นด้วย อ๋อ ไม่ยอมโตเลย เพราะว่ามันโตไม่ได้นั่นเอง ว้าว สว่าง สว่างไสวแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงไหนที่ตัดออกได้มันก็สว่างเลย มีพื้นที่กลับมาและมีท่อมะนาวเยอะแยะที่นี่ ต่อไปเราคงจะคิดว่าเราจะปลูกอะไรก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงท่อมะนาวนี้ก็มีดินมีอะไรเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่เราเอาตอไม้ออกแล้วก็ปรับปรุงดินสักหน่อย เอาปุ๋ยอะไรมาใส่ก็คิด คือสามารถปลูกอะไรกินได้ตลอดเลย ปลูกผักก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเป็นทำสวนผักปลูกผักขายถ้ามีแรงเนาะ ท่อนี้ก็สบายเลย ไม่ต้องไปหามาจากไหนอีกแล้ว มันมีแล้วนะคะ ดีดี ดีจังเลยอ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูพ่อใหญ่หน่อย พ่อใหญ่อยู่มุมไหนเนาะคราวนี้นะคะ